พี่น้อง มื้อนี้ข่อยจะพามากิน อาหารแซ่บเมืองนอกกับอีสานเฮา อันนี้ซูชิครับซูชิ อาหารญี่ปุ่น ซูชิ ฮาโนเดะแมนบ่คืออันนี้คือซูชิครับผม นี่ตอนปลาหมึกแซ่บๆอ้วนๆครับผม มาที่นี่อันนี้ซูชิวางไปก่อน ข่อย ซัดกับผักขานี่เบิ่งเอาโลดนี่อันนี้คือผักขาผักขานะครับผักขา เบิ่งเด้อ อันนี้ผักขา ก็จะเอาเออพิษเขียน นี่ซูชิครับ ซูชิผักขาวางครับ แทนสาหร่ายได้ กินก็ตำบักหุ่งมาเทว่าจ่วยจ่วยจ่วยเบิ่งเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งด้วยนะครับนี่ ซูชิผักขาตำบักหุ่งอีสานญี่ปุ่นฮาโนเดะว่าท่าน อืม อืม แซ่บหลาย